ผมสืบทราบมา
พี่ พี่อย่าเพิ่งคิดไปไกลเขาประมูลกันมาแปดปีแล้วเงินเขาก็ต้องลดน้อย
ว่า อ๋อเหรอทำนะเก้าปีเก้าปีแล้ว
เอาเก้าปีแล้ว โอเคครับเก้าปีนะฮะ
พวกผมไปเช็คมานะครับท่านผู้ชมท่านนะครับว่าแฟนคลับของคุณนัทเนี่ยนะครับ หนักทุกคน มือหนักเป๋าหนัก
น้ำหนักแล้ว
และตัวหนักด้วยนะฮะ
อ่ะวันนี้คุณนัทเอาอะไรมาประมูลคะ
รับรองว่า
วันนี้เอาเสื้อสเวตเตอร์ครับ เป็นตัวที่ตัวนี้น่าจะใส่ตั้งแต่สมัยเรียนที่ฮาร์วาร์ดเลยครับแบบสิบปีแล้วนะฮะ
นี่ครับ อันนี้มีกลิ่น
จะยังใส่ได้อยู่นะครับเพราะว่าผมไม่เจริญเติบโตเลยจากวันนั้นนะฮะ
นะครับผม อันนี้มีกลิ่นของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กติดตัวด้วยไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ผมผมไม่ได้เป็นเพื่อนมาครับเป็นเพื่อนกับพี่สาวเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นพี่สาวเขานี่
ร้องเพลงด้วยกันร้องเพลงด้วยกัน
นี่ มีสองตัวใช่ไหมคะ
อ่ามีตัวนี้ด้วยครับ อันนี้เป็นตัวแถมครับ เป็นเสื้อกล้ามเพราะว่าเห็นว่าประเทศไทยมันร้อน เดี๋ยวได้ตัวนี้ไปไม่รู้จะใส่ตอนไหน
ครับผม
เราก็เลยมีตัวนี้มาให้ได้อยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะฮะโอเค
อ่า
แค่บอกว่าเสื้อกล้ามของคุณนัทแฟนคลับเขาก็กรี๊ดแล้วค่ะพี่ทีน
เห็นไหมนะครับบอกแล้ว
ตัวตัวนี้นี่ใส่ถ่าย MV ด้วยนะครับ MV เพลงเอ่อดับไฟด้วยน้ำมันนะฮะ
เหรอครับ ดับไฟด้วยน้ำมันแล้วไฟมันจะดับได้ไงอะครับอ๋อเป็นเพลงชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลงเพลงเพลงโอเคโอเค
บอกเลยว่าของฉันแสนมันเหมือนน้ำมัน ใครร้องได้นี่ตามมาเกินกว่าห้าปีแน่นอน ครับผม
เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมถ้าเปิดที่เท่าไหร่
ค่ะ
เปิดตัวเลขหนักๆไปเลย
เปิดที่ อุ๊ย
เอาหนักๆอย่ากลัวลูกอย่ากลัว
พี่เหรอ มา เปิดที่
อย่ากลัว อย่ากลัว เปิดไปอย่ากลัว
ไม่ไม่ผมเอาเลขสวยได้ไหม
เอาเอาได้สวยครับ
คือผมผมผูกพันกับเลขหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับผม
ครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทราคาเริ่มต้นค่ะ เสื้อของมาละสาม
มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอให้ก่อน
พัน
ขอให้ก่อนพี่
ฮะ
สองพันให้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าในของของเราต้องเห็นคุณค่าในของตัวเองก่อนครับ
โอ้โหหล่อมาก
สองพันนะสองพัน
หล่อมาก
สามพันมาแล
สาม้พันคุณสู้เขาไหม
ว
สี่พันนะ
อ่าครับผม
นี่เป็นการเตรียมขึ้นมาก่อน
ห้าพัน
อุตสาหกรรมในครอบครัวนะครับได้กันเอง
เขาบอกว่าห้าพันค่ะ
ฮะ
ห้าพันเหรอ
มาแล้วห้าพัน
ห้าพัน
โอเค มันหมดคุณค่าแค่นี้แหละ
ห้าพันบาทคุณอะไรเอ่ย คุณอะไรครับ ฮะททีวีกีวีคุณกีวีให้ห้าพันครับ
กีวีกีวี
มีใครให้มากกว่า
หกพันค่ะ
หกพัน คุณอะไรครับคุณอะไรครับ
หกพัน
คุณอะไรครับ ชื่อคุณผมไม่ต้องรู้
ไม่เขา ไม่ประสงค์ออกนามไม่ประสงค์ออกนาม
กีวีให้ห้าพันส่วนคุณพี่ไม่ต้อง
คุณพี่คนสวย
หกพัน
คุณพี่คนสวยหกพันอ่ะต่อไป
หกพันบาท มีใครให้มากกว่ากีวีกีวีเจ็ดพันครับผม
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ทางนี้มาแล้ว
เจ็ดกีวีให้เจ็ดพันครับ
ทางนี้ต้องเป็น
แปดพันบาทครับ
แปดพัน
อันนี้ห่วงกันหรือเปล่าฮะ เปล่าใช่ไหมครับ ต่างคนต่างมา
ใช่แล้ว
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
นะฮะโอเค
เอาดินัดนัดนัดคนเดิมเลย คุณพี่คนเดิม
ไหนครับ
คุณนัทนิ้วหน่อยเร็ว
อันนี้ของของออกมาแล้วก็มาเข้า
เก้าพันบาท
เก้าพันบาทอื้อหือ
แต่ สีหน้าแบบก็
เดี๋ยวไปยืมตังค์กันเอง พี่จ๋าผมมีให้ยืมสามพันนะครับ สามารถบวกได้เลย
มีใช่ไหมครับเก้าพันมีนะฮะ
โอเคมีถามว่ามีด้วยมีนะ
ผม ไม่ไม่ผมผมไม่มีให้ยืม
เอาเหรอ
หมื่นหนึ่งมาแล้ว
คุณอะไรครับ
อะไรนะครับ
คุณอะไรครับ คุณเฟิร์น
อะไรนะครับ
เฟิร์นเฟิร์นคุณเฟิร์นให้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ชี้ไปทางนู้นคืออะไรครับอ๋อข้างบนนะครับ
อ๋อข้างบนนะ
ทั้งบนฝากมา
ไหนครับ คนไหนครับ
คนไหนครับ คนไหนครับ ให้หนึ่งหมื่นบาท จากด้านบนเปล่าครับ วิ่งขึ้นรถเมล์บ้านไปแล้ว
นี่คือ
พี่ก็รับภาระไป
สารจากเบื้องบนนะ
ครับผมครับ
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท มีอีกไหมคะ มีอีกไหม
ผมบอกแล้วว่าแฟนคลับของคุณนัทไม่ธรรมดาครับผมนะครับ
มันคือการทำบุญนะครับ
ใช่ครับทำบุญและมันจะไม่จบที่หนึ่งหมื่นบาทผมเชื่อครับ
ทำบุญไม่มีคำว่ามากไปนะฮะ
เอ
นี่
อ ได้เสื้อสองตัวแล้วจะได้กอดจากคุณนัทด้วยนะเออ
อ่า
ได้กอดด้วย
และหอมแก้มคุณนัทด้วย คุณนัทแถมหอมแก้มกับ
พี่พี่พี่จะเสนออะไรพี่เก็บอารมณ์ก่อนนิดนึง
กัดหูแถม อ๋อเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
โอ้โห่
นี
เลขที่คุณนัทเสนอไว้
แหม
เลขสวย เมื่อก่อนผม V1 ไงครับ ตอนประกวด
อ๋อ
อ๋อ
V1
เลขนำโชค
หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
ได้กอดด้วยนะคะ
ได้กอด
แต่
ได้
ได้หอม
ไม่เป็นไร
หอมได้
แก้ม
เราไม่ต้องหยุดที่เลขนี้ก็ได้นะครับ
หอมด้วย
เป็นเลขอื่นก็ได้นะฮะ
อ่า
สองหมื่นบาท
อะไรเฮ้ยเอาสองผมบอก
ไม่ไม่
หมื่นสอง
ไม่บอกแล้วไงนี่งานการกุศลเราไม่มีการขู่กันโชคทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับผมจากคุณเฟิร์นเจ้าเดิมนะครับ
คุณเฟิร์นอีกแล้ว เฟิร์นจากเบื้องบนอีกแล้วนะฮะ
นะครับใครวะใคร
โอเค
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ
เอ้ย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 ใครครับชี้ชี้นี่มาอะไรฮะเออไม่เปล่าเปล่าชี้
อันนั้นคนจีนเขาชี้ว่าทำอะไรกันอยู่
อ๋อเหรอโอเคครับผม
พี่ทีมพี่ทีมตอนนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่ที่ไหนที่ไหนคะ
เริ่มเริ่มเอากระเป๋าตังค์ออกมานับแล้วนะฮะ
ปรึกษากัน
ต้องให้คุณนัทเป็นคนอ้อนวอนครับนัทครับ
ผมไม่กล้าขูดรีดเขาเยอะ ผมรู้สึกว่าเป็นหนี้เขามาเก้าปีแล้วอะ
แล้วฮะ
ผมไม่รู้ว่าชาติหน้าผมต้องชดใช้อะไรเขาบ้าง
เยอะเลยเยอะ อยากเรียกครับผมประมูลต่อด้วยครับ
นี่คือชาติหน้าไปปฏิบัติเป็นขี้ข้าทุกคนเลยนะ
ยอมยอมยอมหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท
หมื่นสี่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท โอ้โห
อันนี้คือคือสุดหรือยังฮะสุดหรือยัง
ยังไม่สุด
ยังไม่
ยังไม่สุดทำไมไม่สุดๆมาเลย มีการต้องบิวอารมณ์กันมา
มีก๊อกสองมีก๊อกสองหนึ่งหมื่น
ยังไม่ถึงฮุกสุดท้ายอันนี้เป็นแบบฮุกแรกนะฮะ
ใช่ครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ ครั้งที่หนึ่งครับขู่ไว้ก่อนเลย
ครั้งนี้เริ่มเงียบนะฮะเสียงจากเบื้องบนเริ่มเงียบไป
คุณเฟิร์น
เฟิร์นเริ่มไม่ส่งเสียงอะไรมาแล้วนะฮะ
เบื้องบนได้ขึ้นมอไซค์วินกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครั้งที่สองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมื่นห้า
เอาครับหนึ่งหมื่นห้าใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะหมื่นห้าถึงไหมคะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทอืมไป
มันมีข้างหน้าข้างหน้าร้อนเลยนะตัวเอง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
มีอีกไหมคะ
จะเข้าไปถามชื่อก็เดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไม่เขาเขาไม่ประสงค์ออกนามผมไลฟ์อยู่ด้วยนี่ในเฟซบุ๊กใช่ครับไหมครับ
เหรอครับผม อืมมีเฟซบุ๊กมีไลน์ส่วนตัวอะไรก็ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบไม่ใช่ไลฟ์ไลฟ์อยู่
ออนไลน์อยู่อ๋อ
ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนที่บ้านเขาเห็นว่าเขาแอบหนีมาอะไรเงี้ยก็ต้องไม่ประสงค์ออกนามกันนะครับหลายคนนะ
เอาเลยครับผม โอเคครับผมได้ได้ได้ครับไลฟ์อยู่โอเคครับ
กำลังหารือกันอยู่จะขึ้นเองด้วยไหมคะ จากหมื่นห้าเป็นหมื่นหกหมื่นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไหม
ไม่เอาไปครับไป
อันนี้คือหัวไปกี่คนครับเนี่ย
ไปครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่งครับ
จบนะ จบไหม
พี่สกรครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สอง
คือผมก็เดาใจไม่ถูกว่าจะจบดีไม่จบดี
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สองครับ
ได้กอดด้วยได้หอมด้วยใช่ไหม
ขอขอขอหอมนิดเดียวขอขอกอดกอดอย่างเดียวได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สามครับผมจบไปครับ
เย้
ยินดีด้วยค่ะ
เย้
เชิญครับ
โอ้ Ladies and gentlemen and the.